สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนตั้งนาฬิกา จีช๊อค แบบง่ายๆนะจ๊ะ แบบว่าไม่เร่งรีบนะจ๊ะ ค่ะ ขั้นแรกเรากดไปที่ Adjust เลยนะคะ กดแช่นะคะ เรากดแช่ไปที่ Adjust นะ จนเสียงดังติ๊กแล้วใช่ไหมคะ เราก็กด reverse reverse นะคะ reverse กดไปกดไปจนมันขึ้น BBK นะคะ พอมันขึ้น BBK เสร็จแล้วเนาะ ให้เรากดที่ adjust 1 ครั้งนะคะ แล้วเข็มมันก็จะหมุนเองนะคะ คราวนี้ขณะนี้ตัวบุ๋มเองนะคะอยู่ที่เกาหลี บุ๋มก็จะปรับไปที่ประเทศเกาหลีนะคะ เกาหลีใต้ โดยกดไป adjust 1 ครั้งค่ะ แช่ไว้ตามเคยนะคะ ดังติ๊กแล้วนะคะ แล้วเราก็กดที่ reverse นะคะ มันก็จะมีหลายประเทศนะคะให้กด อ๋อ ขอโทษนะคะ มันเห็นแสงไฟ ถ้าเกาหลีใต้น่าจะเป็น SOL นะคะ โซ น่าจะเป็น SOL อันนี้เป็น China STO หรือเปล่า อันนี้ลอนดอน ลิส อันนี้น่าจะเป็นญี่ปุ่น SCL ไม่ใช่ ตายแล้วลืม อยู่ไหนเนี่ย อันนี้ซิดนีย์ โตเกียว SEL เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเรากด พอเราได้ตัวที่เราอยากจะตั้งแล้ว เราก็กดไปที่ Adjust อีกครั้งนะคะ ใส่ มันก็จะหมุนมาให้เราเองโดยอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ใช่แล้วเวลานี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มเนาะ โอเคค่ะ